สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบสำหรับการเรียนออนไลน์ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการใช้สีแบบทำให้เป็นจุดเล็กๆกระจายกันเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในเรื่องของการใช้สีคู่ตรงกันข้ามนะครับ การใช้สีแบบทำให้เป็นจุดเล็กๆกระจายกันนะครับ เป็นการสร้างสรรค์การใช้สีคู่ตรงกันข้ามอีกวิธีหนึ่ง แทนการระบายสีแบบ ปกติ แต่เปลี่ยนมาใช้การ จุด ลงไปแทนนะครับ ภาพที่ได้ก็จะดูแปลกตาสวยงาม นะครับ ดังตัวอย่างการสร้างสรรค์งานด้วยเทคนิคการใช้สีแบบทำให้เป็นจุดเล็กๆกระจายกันนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างการสร้างสรรค์งานด้วยเทคนิคการใช้สีแบบทำให้เป็นจุดเล็กๆกระจายกัน จากคลิปวิดีโอคลิปนี้จากช่องของคุณบีบอยนั่นเองนะครับ เชิญชมครับ ครับ นักเรียนดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ นี่คือการใช้เทคนิคการใช้สีแบบทำให้เป็นจุดเล็กๆกระจายกัน เทคนิคนี้สามารถทำให้ภาพมันสวยงามแปลกตาได้ วาดได้ สร้างสรรค์ได้ ทุกอย่างภาพทุกประเภท ภาพดอกไม้ ภาพสัตว์ ภาพทิวทัศน์ ภาพบุคคล หรือภาพใดๆก็ได้นะครับ สามารถใช้วิธีการหรือเทคนิคนี้ในการสร้างสรรค์ผลงาน ให้มันมีความแปลกตาและสวยงามนะครับ จากรูปแบบการวาดหรือการลงสีแบบปกติทั่วไปได้นะครับ ฝากนักเรียนไว้ด้วยครับ อีกหนึ่งเทคนิคสำคัญในการสร้างสรรค์งาน การสร้างสรรค์งานศิลปะประเภทการวาดไม่จำเป็นเพียงแค่ต้องระบายสีอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีภาระงานนะครับ ให้นักเรียนทำการ capture หน้าจอวิดีโอ ใส่ชื่อชั้นเลขที่ส่งงานลงในอัลบั้มการส่งงานของรายวิชาทัศนศิลป์ในห้องของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาสาระมีเพียงเท่านี้และจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียน วันนี้สวัสดีครับ